แม่ใหญ่อุบลได้สั่งของกินมาจากซิดนีย์เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันว่าแม่ใหญ่ซื้ออีหยังแหน่ โอเดอร์อีหยังแหน่เนาะ ขนาดเฮาอยู่ประเทศออสเตรเลียเฮาก็ได้กินอาหารของกินบ้านเฮาเด้จ้ะพี่น้องเอ้ย มาเบิ่งไปนำแม่ใหญ่อุบลเนาะว่าเราสิได้หยังของมาถึงเรียบร้อยแล้วจ้ะพี่น้อง อยากให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าเฮาอยู่ประเทศออสเตรเลีย แต่ว่าของกินก็นำมาส่งถึงเฮาฮอดเรือนพู้นเด้จ้ะพี่น้อง แม่ใหญ่ก็ได้อันหลายอย่างอยู่เด้จ้ะพี่น้อง สั่งมาหลายอย่างอยู่จ้ะพี่น้อง ได้แมงดาสองกระปุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ แมงดาสองกระปุก แม่ใหญ่ก็สิเอามาปรุงใหม่เด้จ้ะพี่น้อง แต่มันหอมดี มันแห้งแห้งหอมแห้งแห้ง นี่ล่ะจ้ะพี่น้องเบิ่งอ่ะเดี๋ยวไปเบิ่งกันว่าหยัง ก็สั่งบักม่วงแผ่นมานำเด้จ้ะบักม่วงแผ่นบ้านเฮาจ้ะพี่น้อง อืมน้องนุ้ยเพิ่นอยู่ซิดนีย์เพิ่นค้าขายอันของแนวนี้เนาะ ก็เลยไปสั่งเพิ่นแล้วก็ได้บักขาม บักขามเชื่อมบักขามดองนั่นล่ะจ้ะพี่น้องหน่วยบักใหญ่หนึ่ง บักยงบักใหญ่เลยบัดนี้ก็มาเบิ่งอันอิหยังก่อนล่ะพี่น้อง บักม่วงแผ่นเว้าไปนำน้ำลายไหลไปนำจ้ะ บักม่วงแผ่นบ้านเฮาเนาะบักม่วงแผ่นจังหวัดอุบลราชธานี แต่ว่าอันนั้นมันแตกเนาะจ้ะเนาะกล่องพลาสติกมันแตกก็บ่เป็นหยัง มันฮอดเรือนล่ะแม่ใหญ่ก็สิเอามาอมมากินเล่นไปซั้นติจ้ะพี่น้องเคี้ยวเล่นไปทีละเล็กทีละน้อย นี่หอมแดงบ้านเฮาเพิ่นให้มาซื่อๆจ้ะพี่น้องแม่ใหญ่ก็สิเอามาถนอมเอาปรุงเอาให้มันได้มันได้หลายเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอยู่ประเทศออสเตรเลียบ่ค่อยมีขายเด้จ้ะหัวหอมหัวแดง แมงดาเพิ่นก็โซแต่แมงดาเพิ่นโอ้ย ดีหลายจ้ะพี่น้องแม่ใหญ่อุบลแล้วเลาก็ได้น้ำมันอันบ่แม่นน้ำมันเนาะอันไตปลาแกงไตปลาใส่ของแช่แข็งมาข้าวมงข้าวเม่าแม่ใหญ่ก็สิเอามาอมไว้กินไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะซื้อมาตั้งสองถุงพู้นเด้จ้ะพี่น้องพู้นน่ะได้หลายอย่างหลายแนวเด้ อันนี้ไตปลาแกงไตปลาแม่ใหญ่ก็บ่เคยกินจักเทื่อแม่ใหญ่อุบลก็สิมากินแหล้วจ้ะพี่น้อง ได้เวลาแล้วก็สิแกงกินก็สิเก็บไว้เข้าช่องฟรีซไว้อีกคือเก่าแบ่งไว้เป็นถุงน้อยๆถุงน้อยๆเนาะจ้ะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องพู้นเราก็กินบักม่วงแผ่นเด้บาดนี้เราก็สิเคี้ยวบักม่วงแผ่นโอ้แซ่บจ้ะพี่น้องเอ้ยนี่ล่ะจ้ะถึงเราสิอยู่ต่างดงต่างแดนไกลแต่ว่าของอยากของกินก็มาถึงถึงมือเฮาฮอดหม้องเฮาอยู่เฮาบ่ต้องไปท่าว่าอั่นปีหนึ่งกลับมากินเที่ยหนึ่งดอกจ้ะพี่น้อง อยู่นี่ก็ได้กินจ้ะจั่งใดก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้องที่มารับชมคลิปให้แม่ใหญ่อุบลจนจบก็ได้